บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดรับหน้าที่ดำเนินรายการ มานาประจำวันนี้พบกันประจำวันที่ 21 เดือนมีนาคมในหัวข้อเรื่อง งานฝีมือสำหรับคุณ และพระวจนะของพระเจ้าที่จะนำมาใคร่ครวญและก็สามัคคีธรรมร่วมกัน ในวันนี้ก็ปรากฏในพระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่4ถึงข้อที่10นะครับ พระธรรมเอเฟซัสบทที่2ข้อที่4ถึงข้อที่10ก็ได้ปรากฏเรื่องราว ดังต่อไปนี้ว่า แต่พระเจ้าผู้ทรงเปี่ยมด้วยพระกรุณา เพราะเหตุความรักอันใหญ่หลวง ซึ่งพระองค์ทรงรักเรานั้น จึงแม้ว่าเมื่อเราตายไปแล้วในการบาป พระองค์ยังทรงกระทำให้เรามีชีวิตอยู่ กับพระคริสต์ ซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้นก็รอดโดยพระคุณ และพระองค์ทรงให้เราเป็นขึ้นมากับพระองค์ และทรงโปรดให้เรานั่งในสวรรคสถานกับพระเยซูคริสต์ เพื่อว่า ในยุคต่อๆไปพระองค์จะได้ทรงสำแดงพระคุณของพระองค์อันอุดมเหลือล้น ในการซึ่งพระองค์ได้ทรงเมตตาเราในพระเยซูคริสต์ ด้วยว่าซึ่งท่านทั้งหลายรอดนั้น ก็รอดโดยพระคุณเพราะความเชื่อ และไม่ใช่โดยตัวท่านทั้งหลายกระทำเองแต่พระเจ้าทรงประทานให้ ความรอดนั้นจะเนื่องด้วยการกระทำก็หามิได้เพื่อไม่ให้คนหนึ่งคนใดอวดได้ เพราะว่า เราเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ซึ่งพระเจ้าได้ทรงดำริไว้ล่วงหน้าเพื่อให้เรากระทำ คุณย่าของฉันเป็นช่างเย็บผ้าที่มีพรสวรรค์อย่างมาก คุณย่าได้มอบของขวัญที่ท่านเย็บด้วยมือให้ในโอกาสพิเศษต่างๆอย่างเช่นเสื้อกันหนาวขนแกะสีแดงเข้ม ตอนที่ฉันจบชั้นมัธยม ผ้าคลุมเตียงสีน้ำเงินอมเขียวตอนที่ฉันแต่งงาน และตรงมุมของงานแต่ละชิ้นจะมีป้ายข้อความว่างานฝีมือที่ย่าทำให้หนู ฉันสัมผัสได้ถึงความรักที่คุณย่ามีต่อฉันผ่านทุกถ้อยคำ และยังได้รับอิทธิพลความเชื่ออันเข้มแข็งของท่าน ที่ส่งผลไปถึงอนาคตของฉันด้วย และเช่นเดียวกันเปาโลได้เขียนจดหมายถึงชาวเอเฟซัสซึ่งเกี่ยวกับวัตถุประสงค์ของพวกเขาในโลกใบนี้ ว่าพวกเขาเป็นฝีพระหัตถ์ของพระองค์ที่ทรงสร้างขึ้นในพระเยซูคริสต์เพื่อให้ประกอบการดี ฝีพระหัตถ์หมายถึงงานศิลปะหรือผลงานชิ้นเอกเปาโลกล่าวว่าฝีพระหัตถ์ที่ทรงสร้างเราจะปรากฏในการทำดี หรือการสำแดงออกว่าเราได้คืนดีกับพระเยซูแล้วเพื่อพระเกียรติในโลกนี้ เราไม่อาจรอดได้ด้วยการทำความดีแต่เมื่อพระเจ้าทรงสร้างเราเพื่อพระประสงค์ ก็จะทรงใช้เราเพื่อนำผู้อื่นมาถึงความรักอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ เมื่อคุณย่าก้มหน้าลงทำงาน งานฝีมือของท่านได้สื่อถึงความรักที่มีต่อฉันและความปรารถนาที่จะเห็นฉันพบเป้าหมายของตนเองบนโลกใบนี้ พระเจ้าทรงปั้นแต่งรายละเอียดในแต่ละวันของเรา ด้วยนิ้วพระหัตถ์ และทรงถักทอความรักและพระประสงค์ของพระองค์ในใจของเราเพื่อเราจะมีประสบการณ์กับพระองค์เป็นการส่วนตัวและสำแดงพระหัตถกิจของพระองค์ต่อผู้อื่น ขอให้คุณได้คิดใคร่ครวญนะครับว่าวันนี้คุณจะสำแดงความรักของพระองค์กับใคร และมาถึงในช่วงของข้อคิดจากมานาประจำวันนี้ซึ่งได้กล่าวไว้ว่า ข้าแต่พระบิดา ขอบพระคุณที่ทรงสร้างข้าพระองค์ด้วยพระหัตถ์ของพระองค์ โปรดช่วยข้าพระองค์ในการสำแดงพระองค์ต่อผู้อื่นในโลกนี้ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้ นะครับถ้าคุณผู้ฟังท่านใดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติม ก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้หรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิก กับภารกิจมานาประจำวันเพื่อติดต่อขอรับหนังสือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน ซึ่งไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับรวมไปถึงในส่วนของ ต้นฉบับรายการมานาประจำวันต้องการนำไปรับฟัง นะครับหรือต้องการนำไปเปิดออกอากาศ เป็นเสียงตามสายผ่านทางสถานีวิทยุก็สามารถแจ้งความประสงค์ติดต่อกันเข้ามาได้ นะครับขอย้ำว่าไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นติดต่อผ่านช่องทางดังต่อไปนี้นะครับจดหมายหรือไปรษณียบัตรจากหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวัน ตู้ปน35ปนฝหัวหมากกรุงเทพ 10243 ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และทั้งหมดนี้คือมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัดพร้อมกับทีมงานก็ถือโอกาสลำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
หนึ่งชีวิต ที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ฉันมอบทั้งหมดไว้ ให้กับ พระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายได้ มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจทำตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลังเพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อลืมที่ผ่านพ้นโน้มตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจท ตามพระองค์ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัยเพื่อจะรับรางวัลของเรา